โอ้โห โอ้ สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ วันนี้นะคะ ไมค์จะพาไปเจอกับคนพิเศษค่ะ น้องเขามีความสามารถมากๆเลย เป็นทั้งนักดนตรี เป็นทั้งคนที่ทำอาหารได้น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ดูจากในช่อง TikTok ของเขานี่ โอ้โห มาดูแลวหลายเมนูน่ากินมาก แล้วก็ยังเป็นนักกีฬาด้วย คนนี้นะคะเป็นทั้ง TikToker เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีคน Follow เป็นแสนเลยนะคะ เพจของเขาเดี๋ยวชื่อเพจอะไรเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันค่ะ แต่ว่าทราบมาว่าตอนนี้เขากำลังเรียนดนตรีอยู่เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันค่ะไมค์ก็อยากไปดูว่าน้องทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะในแต่ละวันไปกันเลยค่ะไปหาถึงบ้านเลยวันนี้ สุดยอด วันนี้มาอยู่กับน้องแฮมมี่และคุณแม่ป๋อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแฮมมี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุดยอด น้องแฮมมี่ของเราเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็นคนดังคน Follow เป็นแสนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับน้องแฮมมี่กันค่ะ น้องแฮมมี่ครับ แนะนำตัวได้ไหมว่าเราเป็นใคร
เออ สวัสดีครับผมชื่อนายทิติภาธรรมเถอะเอ ที่เปิดปีอับโอ19 ปีครับ
ซุปเปอร์แฮมมี่อายุ 19 ปีเก่งมาก คุณแม่ น้องเริ่มต้นในการที่เล่นดนตรีอะค่ะ ได้ยังไงคะ
เริ่มแรกเนี่ยเริ่มจากเรียนขิมก่อน
เรียนขิมก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะเรียนขิมมาก่อนแล้วก็เรียนก็ตีได้ก็ในระดับหนึ่งนะก็ได้แสดงงานโรงเรียนทุกปี
ค่ะ อ
<chuckles> ค่ะ
ืม
ก็ตอนหลังมาพอมาเริ่มเรียนแซกโซโฟนประมาณตอนอายุ14ได้ไปเจอกับครูสอ
ค่ะ
เริ่มจากเปียโนก่อนค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากพอดนตรีสากลเนี่ยเราเริ่มจากเปียโนก่อนเรียนได้สักพักหนึ่งก็
อืม
ลองเปลี่ยนมาเป็นแซกปรากฏว่าไปได้ดีเลย ชอบแล้ว
ชอบที่สุด
ชอบที่สุดแล้วก็ไปแบบก้าวกระโดด
อืม
ค่ะ
เห็นน้องแสดงความสามารถแล้ว
ค่ะ
รู้สึกชื่นชมจังเลยค่ะคุณแม่ เริ่มต้นยังไงคะคุณแม่สนับสนุนเขาในทางเนี้ยในเริ่มแรกเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเริ่มแรกเนี่ยก็คือว่าพอเขาเริ่มเรียนแซกโซโฟนเนี่ยแม่ดูแล้วว่ามีแววแล้วเขาชอบ
อื ม
ก็ คือพยายามแบบไปเรียนสม่ำเสมอเลยไม่ขาดเรียนเลย
ค่ะ
<chuckles> แล้วก็ซ้อมบ่อยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ว่า
จริงค่ะ
ทำให้ซ้อมบ่อยเนี่ยทำให้เขาพัฒนาได้เร็วค่ะ ค่ะ
คือพอเห็นแววก็
ค่ะ
ให้ไปเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องฝึกซ้อมจริงๆสิ่งนี้สำคัญมาก
อืม อืมใช่ใช่
เพราะว่าทักษะต้องฝึกฝนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ต้องใช่ต้องฝึกซ้อมต้องซ้อมเยอะค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่คุณแม่เห็นว่าน้องทำได้ดี
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
คุณแม่มีการวางแผนที่จะให้เขามาเข้าสู่วงการเป็นยูทูบเบอร์หรือ
อืม
TikToker นี่ยังไงคะ หรือว่าเป็นการเริ่มต้นด้วยตัวน้องเองคะ
อืม ค่ะ ค่ะคือเริ่มในการทำช่องทำอะไรเนี่ยคือ คือเริ่มมาจากที่ว่าครูที่สอนเนี่ยสอนแฮมมี่แล้วครูก็จะเปียโน
ค่ะ
แล้วก็แฮมมี่เป่าแซกแล้วเขาก็ เล่นดนตรีไปคุยไปเขาเป็นคนคุยเก่งเล่นกับครูแล้วก็มีการสื่อสารกับคนดูเนี่ยดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณครูก็ไปโพสต์ลงใน ช่อง Facebook ของคุณครูแล้วก็ในกลุ่มอื่นๆเนี่ยปรากฏว่าได้รับการตอบรับดีมากเลย
อ
มีผู้คืนเข้ามาดูกันเป็นหมื่นวิวอ่ะแล้วก็ซึ่งแบบว่าเราก็แบบแบบว่าถือว่าดีมากเลยอ่ะมีคนเอาไปแชร์ต่อๆกันเนี่ยเยอะ
ม โอ้ อ
ค่ะก็รู้สึกว่าแล้วก็มีเหมือนมี
ืม
มีแฟนคลับอะเนอะจากตรงนั้นนะมาจำนวนหนึ่งก็พอสมควรเลยค่ะ
มีแฟนคลับ อืมก็คือคุณครูอะถ่ายแล้วก็เอาไปลงแล้วก็มียอดวิวเกิดขึ้นเยอะแยะเลยแล้วน้องก็เหมือนเริ่มมีคนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ในฐานข้อมูลออนไลน์มีคนแบบนี่น้องแฮมมี่น้องแฮมมี่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
อื มก็เลยเปิดเป็นช่องของตัวเองเหรอคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ใช่อันนั้นเราก็เลยคิดว่าจะเปิดช่องของตัวเองด้วยที่ทำดนตรีด้วยอะไรแบบนี้
อื
คือพอน้องเรียนจบม.6
ม
ใช่ไหมคะก็เป็นช่วงที่ช่วงโควิดด้วย
อ่า
การไปนู่นไปนี่ก็ลำบาก
เรียกได้ว่าจำกัด่มากๆเลยนะคะ
ใช ใช่ตอนนั้นเราก็เลยคิดทำช่องกันซึ่งช่องเนี่ยช่อง YouTube เนี่ยเราทำกันมาแล้ว
อ๋อมีอยู่ก่อนเหรอคะ
ส่วนก่อนหน้านั้นทำมาแล้วคือน้องชงชาไทย
อืม
คือได้จุดประกายมาจาก เรียนทำเครื่องดื่มที่โรงเรียนแล้วก็เขา น้องเขาอยู่วันหนึ่งเขาก็หยิบโทรศัพท์มาตั้งเซลฟี่อัดวิดีโอเองเลยใช่ชงชาไทยเอาเตรียมเครื่องเตรียมอะไรเขาทำของเขาเองทุกอย่าง
ทำเอง ค่ะ
ค่ะซึ่งอันนั้นเราก็ทำแล้วก็ไปลงไว้แต่ลงไว้แล้วก็ไม่ได้คือไม่ค่อยได้ต่อเนื่องไม่ได้ต่อเนื่องอะไรเท่าไหร่ทำไปแค่คลิปเดียวเพราะตอนนั้นยังเรียนอยู่ค่ะก็ไม่ได้มีเวลามากแต่พอเรียนจบเราก็คิดว่าเรามาทำช่องต่อให้มันเติบโตดีกว่าเพราะตอนนี้น้องก็
ค่ะ อ๋อ
มีดนตรีขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งแล้วเราคิดว่าทางช่องเนี่ยคือถ้าเป็นคือเขามีความสามารถ
ค่ะ
แล้วก็ present อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า มันน่าดูอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแบบให้มันอาจจะมีหลากหลายนิดนึงอะไรอย่างนี้
ค่ะ เอาละค่ะวันเนี้ยเนื่องจากว่าเรารู้จักซุปตาของเราที่ไม่ใช่การเล่นดนตรีขอชิมเมนูพิเศษสักเมนูหนึ่งได้ไหมนะ
อืม
ไม่อาจจะถาม
วันนี้แฮมมี่จะทำอะไรให้พี่ไมค์แล้วก็ ทุกๆคนได้ชิมกันครับ
จากแฟนเอาเอติดนาแดครับ
กาแฟออเรนจิน่า
เดี๋ยวเราไปลอง
ทำเนี่ยชุดนี้เนี่ยทำไอ้แน่นอนครับทำไอ้ทุกคนคิดนะครับเพราะก็ปอดจำนวนโคที่พอพูดทัดนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
เดี๋ยว ครับ เมนูมีชื่อว่ากาแฟโอเอตินาคือเอเกครับ
เอาละค่ะ หลังจากได้น้ำส้มจากน้องแฮมมี่เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันกับครอบครัวนะคะ เดี๋ยวขอคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวน้องแฮมมี่แนะนำตัวสั้นๆนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับผมธวัชชัยทองประเสริฐครับเป็นคุณพ่อน้องแฮมมี่ครับ
คุณแม่นะคะแม่ป่องนะคะจินดามณีทองประเสริฐค่ะ
ก็แปมนะคะเป็นพี่สาวแฮมมี่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่และพี่สาวของน้องแฮมมี่นะคะ ทุกคนอยู่ด้วยกันทั้งหมดตรงนี้แล้วค่ะ เอาละค่ะ อยากจะขอถามคำถาม ถามทุกคนเลยค่ะ ว่า ถ้าน้องแฮมมี่เป็นประธานบริษัททุกคนนะคะในบ้านจะมีตำแหน่งอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้าง
อืม อืม
ตำแหน่งของผมก็คือผู้จัดการเหรอหรือผู้ช่วยผู้ช่วยผู้จัดการ <laughs> ผู้ช่วยทั่วไปนะครับผม
ผู้ช่วยผู้ช่วย
<laughs> ไว้คอยเสริม
เป็นผู้ช่วยเป็น ผู้ช่วยซุปเปอร์แฮมมี่
ยกของ ซุปเปอร์มีสั่งแล้วทำอันนี้ต้องการไอ้นั่นพ่อจัดมาหามาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่เหรอคะแฮมมี่จัดให้แล้วค่ะการเงินค่ะ
อ๋อสำคัญมากค่ะการเงิน
แม่สำคัญมากค่ะการเงินส่วนใหญ่น่าจะเป็นจ่ายใช่ไหม
<laughs>
ไม่แต่เวลาเขาได้เงินมาเลยเขาก็จะมาให้แม่เก็บไว้ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่สาวล่ะคะ
ส่วนพี่สาวก็เป็นคนตัดคลิปค่ะ
อ
ตัดคลิปน้องก็จะ
อืมื
ม
ชอบบอกว่าวันนี้คือแปมทำงานข้างนอกด้วยแล้วก็แบบว่าวันนี้กลับบ้านหรือยังกลับกี่โมงกลับเร็วๆหน่อยมาตัดคลิปนะกลับมาแล้วตัดคลิป
อืม
อ่
นะ
อืม
าท่านประธานตามตัวเพราะว่าคอนเทนต์เราจะขาดไม่ได้ถูกไหม
อืม
คนติดตามเราเป็นแสนเลยทุกคนรอที่จะดูช่อง
อืม
Super Hammy Update นะคะเราเป็นหนึ่งในนั้นอยากรู้ว่าพอเรามีช่อง
อืม
YouTube เรามีช่อง TikTok แล้วเนี่ยในการจะคิดคอนเทนต์ในการลงแต่ละครั้งอะค่ะมีการพูดคุยวางแผนอะไรกันยังไงอะคะว่าเดี๋ยววันนี้เราควรจะลงคลิปแบบนี้หรือว่าทุกอย่างเป็นการแบบว่าวันนี้แฮมมี่ทำอะไรลงอันนั้นอะไรอย่างนี้เล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ก็คือส่วนใหญ่ว่าแม่ก็จะเป็นคนคิดคอนเทนต์นะคะ คือจริงๆแล้วหลักๆคือแม่คิดเมนูว่าเอ้ยว่าจะทำขนมอะไรดีทำเครื่องดื่มอะไรดีบางทีแม่ก็จะไปืหาเอ้ยนี่น่าสนใจนะ
ค่ะ อ ม
น่าทำนะ แล้วก็จะเอามาให้น้องทำ
อืม
ใช่ แล้วส่วนของแปมเนี่ยบางทีว่าแปมเล่น TikTok หรืออะไร หรือดูว่าเอ้ยช่วงนี้มี challenge นี้มีเพลงนี้น่าให้แฮมทำคลิปนะ หรือเรามีคลิปที่แบบว่าเอามาใส่กับเพลงนั้นได้ ก็เลยอันนี้ part นี้ก็จะเป็นของแปมก็จะรวมๆกันสลับกัน
อืมเหมือนแบบว่าช่วงนี้เป็นเทรนด์อย่าง TikTok ก็จะมีแบบเทรนด์กำลังอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างช่วงนั้นใช่
เราดูแล้วคลิปข้าวเหนียวมะม่วงคือแบบน้องใช้มีดแล้วก็กรีดมะม่วงแล้วก็เป็นแบบ
อืม
พี่ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้แต่น้องแฮมมี่ทำออกมาได้ดูดีมากๆอยากให้ไปดูนะคะคลิปข้าวเหนียวมะม่วง คือใครก็ตามที่แบบว่าฟังอยู่ดูรายการอยู่อยากให้ไปดูจริงๆว่าช่องน้องแบบมีความสามารถแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วมีหลายอย่างที่เราดูแล้วแบบเอ้ยทำไมฉันทำแบบน้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือน้องเก่งจริงๆค่ะ
อืม อืมอืม
ทีนี้ก็เลยในมุมที่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความคล่องแคล่วในการทำอาหารก็เลยอยากถามทางครอบครัวด้วยว่า
อืม อืมอืม
อย่างน้องใช้มีดหรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยเขาเรียนรู้หรือว่าคุณแม่ก็ต้องคอยดูคอยบอก
ค่ะ อืม ค่ะ คืออย่างข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย
ตอนเริ่มต้นนะคะ
จะมีถุงมือที่กันมีดบาด
อ๋อ
อันนั้นให้น้องใส่ไว้แล้วเขาจะมั่นใจขึ้น
อืม
จะกล้าขึ้น นะคะเพราะว่ามีดกรีดลงไปเนี่ยมันก็หวาดเสียวเนาะ
สำคัญ อุปกรณ์ต้อง
<laughs> แต่เรามีต้องมีสนับใช่ใช่อันนั้นค่ะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งอันนี้เราต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนับสนุนได้ดีด้วย จริงค่ะ อื
ค่ะ
มขอถามต่อค่ะว่านอกจาก
อืม อืมอืม
activity ที่ว่ามีการเล่นดนตรีด้วยทำขนมด้วยอะค่ะ
อืมอืม
มีกิจกรรมอะไรที่ในครอบครัวทำร่วมกันอีกค่ะ
อืม
ที่ในครอบครัวอ๋อเล่น Nintendo Switch ค่ะ
เล่นเล่นเกม
<laughs> ช่วงนี้เรากำลัง
อ๋อ
<laughs>
เล่น Nintendo Switch Sport ก็คือจะแข่งกันมีแข่งตีแบดบ้างแล้วก็มีแบบแชมบาร่าที่เหมือนฟันดาบแล้วก็ล่าสุดลองเล่นอะไรนะ
เล่นอะไร
โบลิ่ง
แป๊บลืม
โกอี
เล่นอะไร
โบลิ่ง <laughs> โบลิ่ง
โบลิ่งโบลิ่งเล่นโบลิ่ง
เพราะว่าไม่แอบเพราะว่าเห็นมีเหมือนเป็นอุปกรณ์กีฬาค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มากเหมือนกัน
ใช่
อืมสิ่งนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ
เนี่ย ใช่แล้วก็
ปิงปองด้วยตีปิงปองกับคุณพ่อ
เล่นปิงปองกับพ่อ
อ๋อ
ตีปิงปองกับคุณพ่อ
ตีปิงปองก็เป็นทักษะที่เขาผมก็ไม่คิดว่าเขาจะตีได้นะ
อ่าอันนี้
แต่พอเขาได้ไปเรียนมาพักหนึ่งโอ้พอกลับมาแล้วแบบเฮ้ยแฮมมี่ตีปิงปองได้แล้วก็ตอบโต้กับเราได้ไวมากเลยด้วย ซึ่งเล่นกันสนุกมากเลยอะเล่นกันแบบโอ้ยสนุกเล่นกัน2-3 ชั่วโมงแฮมมี่เรียกสนุกอีกแล้วเล่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
เล่นกีฬา
วันไหนเจอก็อยากเล่นปิงปองชวน <laughs> เราถึงตั้งโต๊ะปิงปองเอาไว้เลย พอมี่ชวนปั๊บก็เล่นกันเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ขออนุญาตย้อนถามกลับไปในช่วงเริ่มต้นไปโรงเรียนนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องแปมพี่สาวเนี่ยมีการวางแผนให้น้องยังไงบ้างว่าน้องควรจะไปโรงเรียนไหนที่จะสนับสนุนเขาแบบนี้นะคะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืมค่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มเรียนอนุบาลเนี่ยน้องเรียนกับโรงเรียนปกติธรรมดาเลยค่ะเรียนร่วมกับเด็กปกติเพราะว่าเด็กปกติเขาจะพาน้องไปเพราะเขาจะพัฒนาการดีเหมือนเขาจะเป็นตัวอย่างที่ให้น้องได้เรียนแบบแล้วตามเขาไปอย่างเด็กืเล็กๆใช่ไหมคะอนุบาลการกระโดดการอะไรต่ออะไรมันเป็นทักษะทุกอย่างใช่ใช่เขาจะได้ประโยชน์จากตรงเนี้ยมีเด็กเพื่อนๆก็จะชวนกันไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะตามๆกันไป
อืม ค่ะ อ ม เหมือนไปเล่นด้วยกันชวนกันไปทำอืม
แล้วก็พอจบอนุบาลเข้าประถม มัธยมก็เรียนที่เพิร์นพัฒนาก็เป็นแบบแนวเรียนร่วมเหมือนกัน
ค่ะ ก็คือน้องเรียนร่วมกับเด็กทั่วไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะน้องๆที่โรงเรียนเขาก็จะน่ารักอะค่ะเขาจะแบบเอ็นดู อะไรช่วยกัน
ค่ะ
พากันไปแบบถ้าไม่เล่นก็ชวนไปจูงมือไปเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบแนวๆแบบนี้ค่ะ
อื ม
โรงเรียนที่เรียนร่วมเพื่อพัฒนาเนี่ยผม
อืม
ค่ะ
เห็นแล้วมีข้อดีเพราะว่าเขามีความตั้งใจ
ค่ะ
คือเขาจะมีครูเนี่ย ที่มาคอยกระตุ้นเด็กพิเศษที่เข้าไปเรียนร่วม ว่าอันนี้เขาถามอะไรเขาพูดถึงเรื่องอะไร เราจะตอบยังไงไหมถ้าอยากตอบยกมือให้เด็กกล้าแสดงออก ถ้าเด็กอยากตอบก็ยกมือตอบเนี่ยมีครูช่วยประกบตรงนี้ก็
อื ม มีการสนับสนุนที่พร้อมแล้วก็มีการกระตุ้นพัฒนาการของน้องด้วยทั้งจาก
ใช่
ใช่
ครูที่มีความรู้ความสามารถอะค่ะแล้วก็จากเพื่อนด้วยซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะยิ่งวัยเด็กเป็นวัยที่เรียนรู้
ใช่ สำคัญมาก ใช่ค่ะ
และเรียนรู้เร็วด้วยสามารถเรียนรู้ได้อย่างก้าวกระโดดเลย
ใช่ ใช่
ไม่มีคำถามอยากถามคุณแม่ค่ะเป็นข้อสงสัย
อืม
ว่าคุณแม่มีวิธีสังเกตน้องยังไงอะคะว่า
อืมอืม
สิ่งเนี้ยน้องดูชอบนะหรือสิ่งเนี้ยพอให้ทำแล้วน้องแบบไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ดูจากว่าถ้าสิ่งไหนที่เขาทำแล้วมีความสุขบางอย่างอาจจะทำได้ไม่ดีแต่ว่าดูแล้วเขาทำแล้วมีความสุขแล้วก็ส่งเสริมเขาไปสนับสนุนเขาไปเพราะว่าของทุกอย่างมันต้องมีการเริ่มต้นนะคะครั้งแรกๆใช่ครั้งแรกๆอาจจะทำได้ไม่ดีไม่นะแต่ต้องใช้ความพยายามมากหน่อยหลายครั้งหน่อยกว่าจะได้
ค่ะ อืม ไม่เริ่มก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
อะไรแบบเนี้ยแต่สังเกตดูถ้าเขามีความสุขที่จะทำตรงเนี้ย มันก็โอเคแล้วเราก็ส่งเสริมเขาไป
คุณพ่อกับพี่สาวล่ะคะ
ก็จริงๆก็มองเห็นนะรู้นะฮะว่าเขาทำแล้วเขาชอบไหมถ้าไม่ชอบเราก็จะไม่เอาแบบนั้น
ไม่บังคับ
ไม่บังคับให้ทำอย่างนั้นอีกแต่ถ้าเกิดดูแล้วอย่างที่แม่บอกอะ ทำแล้วมันยังไม่ได้ดีแต่ว่าเขาอยากทำอะ เราก็ต้องส่งเสริมเขาแล้วเราก็ต้อง มีความแบบใจเย็นนิดนึง
อืมสำคัญมาก
ใช้เวลาหน่อยนะจริงๆนะต้องใจเย็นจริงๆครับ
จริงค่ะการให้เวลากับ สิ่งที่เริ่มต้นนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะบางครั้งเนี่ยพอตอนเริ่มต้นอาจจะช้าหน่อยแต่พอเริ่มได้แล้วเนี่ยทุกอย่างโฟลว์เลย
ใช่ อืม
ใช่
ตรงนี้เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช่
ครับเพราะว่า
แล้วน้องแปมล่ะคะ
อืม
ก็จุดสังเกตเรื่องหนึ่งก็คือว่าอย่างแซกโซโฟนเนี้ยดูว่าน้องเขาชอบว่าตรงที่ว่าน้องเขาแบบไปซ้อมเองโดยไม่ต้องบอกซ้อม
อืม
อืม
สี่ซ้อมสี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นน้องเขาซ้อม
ใช่ซ้อมเองทุกวัน
ซ้อมทุกวัน
อืม
อืม
ใช่ค่ะซ้อมทุกวันของเขาเองก็จะแบบมีจัด
เขาจะจัด
คิวจัดตารางของเขาวันนี้ฉันจะซ้อม
อัดคลิปเอง
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงใช่เขาทำเองเลยไม่ต้องให้มาแบบทำหน่อยอะไร
เขาจะ
ตอนเนี้ยน้องมีเขาเรียกว่าน้องมีคนรู้จักเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
น้องมีช่อง YouTube ของตัวเองน้องมี TikTok คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวค่ะ
อืม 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 อืม
วางแผนไว้ให้น้องในอนาคตที่โตขึ้นจากเนี้ยอย่างไรบ้าง
อืม
อืมคุณแม่ลองดู
ค่ะ อย่างเรื่องเอาแม่พูดถึงเรื่องด้านดนตรีก่อน
ค่ะ
คือแฮมมี่เนี่ยมีความสามารถในการ เป่าแซกโซโฟน
ค่ะ
แม่ก็ มีความคือหวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการจ้างงานกับเขาแต่ว่าคือแม่อยากว่าได้คนที่คือจ้างเพราะว่าเห็นความสามารถของเขาไม่ได้จ้างเพราะว่า
อื ม
เอ้ยแบบสงสารหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าเขามีความสามารถเราอยากให้ได้เป็นประเด็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณพ่อล่ะคะ
อ๋อครับ
อืม
คือความคาดหวังของผมเนี่ยคือในเรื่องอาชีพเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คาดหวังมากมายแต่เพียงแต่ว่า ให้เขาเนี่ยได้ดูแลตัวเอง
ค่ะ
ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยงานของครอบครัว
ค่ะ
ในส่วนงานบ้านงานที่เราอยู่กันทุกวันเนี้ยซึ่งแฮมมี่เขาก็ช่วยได้ดีมากเลย ตื่นเช้ามาผมมีคนชงกาแฟให้ทาน
อืม
มีคนตักข้าวให้ มีคนเตรียมเสิร์ฟนู่นนี่ให้อะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ถ้าเราติดธุระเราบอกให้มี่ช่วยเก็บจานไปเข้าเครื่องล้างจานให้มี่จัดการให้เสร็จ
อื
เนี่ยเรารู้สึกมีความสุขกับตรงนี้ไงฮะ
ม แล้วน้องแปมล่ะคะ
อ๋อแบมก็มองว่าก็อยากให้ทางช่องของน้องแต่ TikTok YouTube อะไรเงี้ยค่ะว่ามันโตขึ้นแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีแบรนด์สินค้าต่างๆมาจ้างก็ดีแบบมาจ้างรีวิวหรืออะไรแบบนี้สปอนเซอร์เข้า
สปอนเซอร์เข้าด่วนค่ะเข้าด่วนค่ะผู้มีความสามารถอีกหนึ่งท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม อืม
เรียกได้ว่า หลายๆอย่างเกิดจากการสนับสนุนทั้งสิ้นเลยค่ะสิ่งนี้สำคัญมากแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมองว่าการที่อยู่ร่วมกันในสังคมอะค่ะความแตกต่างอะมันมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสูงไม่เท่ากันสีผิวไม่เหมือนกันเชื้อชาติไม่เหมือนกันนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งความแตกต่างที่ มองให้ธรรมดาแบบนั้นสิแค่นั้นเองค่ะ มายมองว่าทุกคนอยู่ร่วมกันได้แล้วทุกคนก็มีความสามารถที่ถนัดของตัวเองไม่เหมือนกัน การที่อยู่ด้วยกันนะคะสังคมเลยเคลื่อนที่ไปได้เพราะว่าต่างคนต่างมีความสามารถของตัวเองแล้วก็ ร่วมมือกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ทำให้สังคมเดินหน้าไปได้ค่ะอย่างดีด้วย โอ้โห วันนี้ได้ไปใช้เวลา ร่วมกับครอบครัวของน้องแฮมมี่มา จะบอกว่าประทับใจมากๆค่ะ ได้เห็นน้องได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวคุณพ่อพี่สาว ในการเล่นเกม เล่นปิงปอง หรือว่าเล่นดนตรีที่น้องก็มีความสามารถในการที่เป่าแซกโซโฟน เป่าได้ไพเราะมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ไมค์เห็นได้ชัดๆเลยค่ะ การที่มีซุปเปอร์แฮมมี่ในวันนี้เกิดจากการที่ครอบครัวสถาบันที่ใกล้ที่สุด มีความเข้าใจ มีการให้โอกาส และมีการสังเกตว่าน้องถนัดอะไร น้องชอบอะไร และสนับสนุนถูกเวลาถูกทาง นี่แหละค่ะ มายมองว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนนะคะ มีความสามารถของตัวเอง และการสนับสนุนที่เหมาะสมกับความสามารถนั้นทำให้เกิดเป็นซูเปอร์แฮมมี่ในวันนี้ค่ะ รับชมรายการเคียงบ่าเคียงไหล่ได้เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ใครดูไม่ทัน ติดตามได้ในช่อง YouTube และ Facebook ค่ะ เคียงบ่าเคียงไหล่ชื่อเดียวกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ซุปเปอร์ไมค์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คนทุกคนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล